คือเป็นโอ้โหมีสองตัวด้วยค่ะเอาตอนนี้เขาเกิดการตีกันเกิดขึ้นค่ะโลกของไดโนเสาร์เนี่ยจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะคะเพราะตอนนี้ไดโนเสาร์อาเอือตายไปแล้วแล้วมันเปลี่ยนเป้าหมายมาแล้วค่ะนะขนมปังจะกลับมาทำไม เฮ้ยโอ้ยเจ้ามนุษย์นี่กล้ามาแอบดูฉันต่อสู้กับไดโนเสาร์ตัวอื่นอย่างนั้นเหรอนิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ย
นิสัยไม่ดีอะไรเรา
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับโต้อลิซนั่นเองเนาะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม มายคราฟ นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งของโต้นะคะ ก็คือโปรเจกต์เอาชีวิตรอดในโลกของไดโนเสาร์นั่นเอง ซึ่งที่เนี่ยจะเต็มไปด้วยไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ ซึ่งโต้ก็ยังไม่เห็นสักตัวเลย เพราะว่าเราเกิดมาอยู่ในบ้านของคุณลุงนั่นเอง สวัสดีค่ะคุณลุง เออมาจากไหนเนี่ย
เออเสียงคุณลุงดูแปลกๆนะคะ <laughs> คือเราเนี่ยเหมือนจะมีบ้านเป็นของตัวเองหนึ่งหลังนะ เอาไว้เหมือนเอาไว้เป็นที่เอ่อที่อยู่ของเรานั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดมาจะตายไหม เพราะว่าปกติ Minecraft เนี่ยถ้ามันนอนแบบนี้ก็คือเกิดมาแล้วติดบั๊กตายนั่นเอง ซึ่งต้องก็ไม่กล้ารอเหมือนกันนะคะว่ามันจะตายไหมนะคะ โอเคเรามาดูของกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง อู้วิเขาให้ของเริ่มต้นเรามาดีมากเลยนะ ทั้งเหล็กทั้งเพชรนะคะ โอ้โห ดูดิ แล้วก็มีหนังสือเป็น enchant ด้วยนั่นเอง เดี๋ยวแล้วเราเก็บไว้ให้ดีๆก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยมาดูที่หลังว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอ้าว เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามขั้น ตรงนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์เอาไว้ต่อสู้กับไดโนเสาร์ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นอานม้านั่งนะคะ รู้สึกว่า เอ่อ โปรเจกต์นี้เนี่ยไดโนเสาร์จะสามารถขี่ได้นะคะทุกคน ซึ่งมันดีมากเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น โอ้ เป็นไม้เอาไว้สร้างบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผักพวกของต่างๆ ส่วนตรงนี้เนี่ย โอ้ นี่มัน เอ่อ เกาะ diamond สำหรับสัตว์ขี่ดิคะ แปลว่าเราสามารถเอาเกาะ diamond นะคะ ใส่ให้ไดโนเสาร์ได้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็เอาชุดใส่กันก่อนดีกว่า โอ๊ย เดี๋ยวเอาชุดใส่กันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวไดโนเสาร์ที่เราจะเจอเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบไหนนั่นเองนะคะ ก็คือใส่เลยให้เรียบร้อย อืมแบบนี้นี่ค่อยดูดีหน่อย ค่อยเหมาะสำหรับยุคไดโนเสาร์หน่อยนะคะทุกคน เราต้องออกไปเผชิญหน้าว่าเราจะเจอตัวอะไรบ้าง ฮัลโหล ไม่มีนะ สวัสดีค่ะ โอ้ เหมือนจะไม่มีแล้ว ใครตกแต่งหน้าบ้านด้วยการเอาหัวกะโหลกคนอื่นมาเสียบประจานเนี่ย มัน มัน มันได้เรื่องไหมเนี่ยฮะ มันไม่ใช่เรื่องเลยนะคะทุกคน โอ้ แต่ โอ้โห นี่เขาคงจะเป็นยุคไดโนเสาร์จริงๆแหละค่ะ คือต้นไม้ต้นใหญ่มาก แล้วนี่ก็จะเป็นหอคอยของเราเนี่ย โอ๊ย ตัวอะไรมันบินอยู่น่ะ
เออฉันแค่ผ่านมาแถวนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
โอ้โห บินอยู่สูงมากๆเลยค่ะ มัน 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 มันจะไม่บินมาโฉบเราใช่ไหม น่าจะไม่นะคะ ตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะ เดี๋ยว พระอาทิตย์ไม่อยู่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอ มันค้างอะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นหรือตก อ๋อ ดูเหมือนพระอาทิตย์กำลังค่อยๆจะขึ้น อะไร อะไร โอ้โหนั่นมันเดี๋ยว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 อ๋ออุ้ยเดี๋ยวมันมันทำอะไรอ่ะมันพ่นพิษได้คุณทุกคนโอ้ตอนนี้เมาแล้วค่ะโอ้หนีก่อนหนีก่อนโหไม่คิดว่าจะเจอตัวพ่นพิษได้ค่ะเมื่อกี้ไดโนเสาร์เมื่อกี้ที่มันขู่เราเจ้าตัวเด็กๆนั่นน่ะคือไดโนเสาร์พ่นพิษนี่เองครับทุกคนเดี๋ยวแล้วเอฟเฟกต์มันจะอยู่กับเราอีกนานไหมเนี่ยอื้อหือกูจะอ้วกเลยอื้อหือเดี๋ยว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 โอ้โอ้เดี๋ยวน่าจะน่าจะใกล้หายแล้วจะหายไหมเนี่ยจะหายไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไปรอให้มันหมดพิษก่อนละกันทุกคนโอ้ไม่ไหวเราจะอ้วกแล้ว อ้าวหมดแล้วเออนี่ไงเฮ้ยแปลว่าไดโนเสาร์ตัวนั้นน่ะมันทำให้เราสามารถติดพิษได้ด้วยค่ะแล้วก็เจ้าทีเล็กเดินมาแล้วค่ะไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วว้าวตัวเบลเลอร์เลยทุกคนหลบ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 บัดดีค่ะทีเล็ก โอ้โห บัดดีค่ะหนูชื่ออะไรลูก
เฮ้ยหนูชื่อหนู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 ชื่อเออหนูชื่ออะไรดีอ่ะช่วยคิดชื่อหนูหน่อยดิ
เอองั้นหนูหนูชื่อขนมปังดีไหมลูก
เออหนูชื่อขนมปังเหรอชื่อหนูหนุ่มหนิมจังหนูเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะ
ไดโนเสาร์กินเนื้ออะไรตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ไม่อยู่หน้าบ้านเราด้วยเนี่ยโอ้โหแกเนี่ยจะมาทำอะไรบ้านฉันหรือเปล่า
เออเปล่าสักหน่อยเนี่ยไปดีกว่าเว้ยไม่ยุ่งแล้ว
อ้าว หายไปแล้วสวัสดีค่ะ ไปแล้วเหรอ โอ้นี่มันคือเป็นโอ้โหมีสองตัวด้วยค่ะเอาตอนนี้เขาเกิดการตีกันเกิดขึ้นค่ะโลกของไดโนเสาร์เนี่ยจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะครับเพราะตอนนี้ไดโนเสาร์อาเอือตายไปแล้วแล้วมันเปลี่ยนเป้าหมายมาแล้วค่ะนะขนมปังจะกลับมาทำไม
เฮ้ยโอ้ยเจ้ามนุษย์นี่กล้ามาแอบดูฉันต่อสู้กับไดโนเสาร์ตัวอื่นอย่างนั้นเหรอนิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ย
นิสัยไม่ดีอะไรเราโอ้ออกไปก็มีแต่จะตายกันทุกคนเรากลับมาดูข้างในกันดีกว่าเผื่อเราจะมีอ๋อในกล่องพวกนี้ก็มีของด้วยนะคะส่วนพวกนี้เนี่ยจะเป็นปลานั่นเองเอ่อทีเล็กกินปลาหรือเปล่าอ่ะอย่าบอกว่า ฮัลโหล เอาหายไปไหนลูกหนูกินหรือเปล่าปลาเนี่ย
โอ้หนูไม่กินหนูหนูไม่กินหนูหนูจะไปแล้วหนูอยากได้เนี่ยอะ
อ้าว โดนไฟเผาตายเลยอ่ะ น้องหายไปแล้วทุกคน โอ้จุดธูปไว้อะไรแป๊บนึงน้องหายไปแล้วในจุดจุดหนึ่ง ฉันจะคิดถึงแกตลอดไปฉันเลิฟแกนะเจ้าขนมปัง โตรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแบบนี้ไดโนเสาร์บางตัวจะสามารถจับเลี้ยงได้นะคะโอ้หนูกินอะไรเนี่ยลูกหนูกินข้าวหรือเปล่าว้ายตัวอะไรเนี่ยอุ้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 ยอย่านะอย่านะโอ้ โอ้โหเหมือนแมงป่องเลยค่ะน่ากลัวมากเลยอะโลกนี้มันจะอยู่ได้ไหมเนี่ยน่ากลัวมากๆเออรู้สึกไปที่ไหนก็จะแบบโดนลายล้อมด้วยสัตว์ประหลาดนะคะน้องอาจจะชอบข้าวก็เป็นได้น้องไดโนเสาร์ตัวใหญ่หนูชอบข้าวไหมลูก
เฮ้ยหนูชอบข้าวจังเลยค่ะ
นี่นี่ให้น้องกินดีกว่าเผื่อน้องจะรักเราบ้างนะคะหนูต้องกินเยอะขนาดไหนเนี่ยอ๋อ น้องรักเรานะคะทุกคนน้องทำการยอมรับเราเรียบร้อยแล้วโอ้โหเปิดมา อี พี แรกเราก็จับไดโนเสาร์ได้เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออืมอ่าอืม อ่า นี่ อยู่นี่ โอเค อึ๊บ มานั่งอยู่นี่แล้วลูก หนูไปไหนลูก หนูกลับมาก่อนลูก โอเค ปึ๊บ ใส่ให้น้องนะ โอ้โห ใส่ให้น้องได้ด้วยค่ะ แล้วเราก็ได้ไดโนเสาร์ตัวเบอเร่อเป็นเพื่อนเลย ตั้งชื่อแกว่าอะไรดีเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยหนูเห็นเอ่อแม่เรียกทีเล็กว่าขนมปังงั้นหนูขอชื่อเอ่อเอ่อ เอ่อชื่อแยมสตรอเบอรี่ได้ไหม
แยมสตรอเบอรี่เหรอ ก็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 โอเค ถ้าแกไม่คิดอะไรอะนะ
เออได้เลยค่ะ
โอ้โห เราได้มาแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งน้องชื่อว่าน้องแยมสตรอเบอรี่นั่นเอง โอ้โห ชื่อหวานมาก หวาน หวานแบบหวาน หวานผิดกับขนาดตัวมากเลยลูก โอเค ทีนี้เนี่ยโต้แอบ โอ้ ตรงนี้ก็มี แต่อย่าเพิ่งจับดีกว่า มีแค่น้องแยมตัวเดียวก่อน ก็ดีใช่ไหมลูก
เออใช่แล้วใช่แล้วอย่ามีเยอะเลยนะน้องแยมเสียใจนะ
เออเออเออนะไปไปเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราคงต้องเริ่มหาของตัดไม้เอามาทำกรงให้น้องแยมสตรอเบอรี่นั่นเองเนาะ เพราะว่าน้องเนี่ยอาจจะแบบอยู่ข้างนอกอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะคะ ประเด็นคืออยู่ดีๆกลัวน้องเดินหายไปอะไรเนาะ เดี๋ยวเราเอาของมาทำเอ่อขวานแล้วก็ไปไล่ตัดไม้เพื่อจะทำรั้วให้น้องแยมสตรอเบอรี่ดีกว่า ที่จริงเขาก็มีไม้ให้เรานะ แต่โต้เกรงว่าไม้มันจะไม่พอ เราเนี่ยต้องไปหาไม้เพิ่มนะคะ กล่องครับอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ เอ๊ะเดี๋ยวเราดูคุณลุงด้วยนะคะ ว่าคุณลุงเนี่ยเปิดให้เราแลกของหรือเปล่า เออ คุณลุงขอดูหน่อยเซ โอ้โห ตรงนี้เนี่ยคุณลุงก็จะมีให้ของแบบ ให้เออจะเป็นของเอามาแลกต่างๆนะคะ ไม่ว่าเป็น iron หรือว่าเป็น coal หรือว่าเป็น iron อีก อืม คุณลุงไม่คิดจะแลกอย่างอื่นเลยเหรอ
ไอ้ก็ฉันมีให้แลกแค่เนี้ย
โอ้ เสียใจนะเนี่ยคุณลุงเนี่ย มีอะไรให้แลกก็ไม่เยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มออกไปตัดไม้กันดีกว่า เนื่องจากตรงนี้เนี่ยมันเป็นโรคไดโนเสาร์นั่นเองเนาะ โรคพวกนี้เนี่ยก็จะอันตรายหน่อยๆนะคะ แต่โต้เชื่อว่าบริเวณที่มันมีสัตว์เอ่อกินพืชเยอะๆเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรมาทำเราทำร้ายเราได้นั่นเองเนาะ ขอต้นไม้ที่มันปกติสักต้นได้ไหม เพราะรู้สึกว่าต้นไม้แต่ละต้นมันดูสูงใหญ่กันเหลือเกินนะ โอเค อืม ตรง อุ๊ย ตรงนั้นน่าจะเป็นตัวอะไรอะ ตัวนี้ตัวอะไรลูก โอ้ แล้วก็มีเหมือนเป็นโอ้แกะที่โดนฆ่า หวัดดีค่ะลูก โอ้โห รู้เรื่องค่ะ ไดโนเสาร์กินเนื้อ หนีก่อน โอ้ ติดบั๊กต้นไม้ใช่ไหมลูก อย่าตามมานะ โอ้โห ตัวนี้ก็คือแบบ ไม่ไหว ไปไหนก็ไม่น่าจะรอดนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มตัดไม้ตรงนี้แทนก็ได้ ไม่น่าจะมี เอ๊ะ นั่นมันแมลงที่เรา โอ้โห เป็นฝูงเลยค่ะ แมลงที่เราเจอนี่นา อือหือ โอ้โห โอ้ my god สี่ตัวอย่ายุ่งดีกว่าเนาะ โอเค เอ๊ะ อุ้ย ตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์กินพืชนั่นเองนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆเลย น้องเนี่ยเหมือนลูกตุ้มเลยนะเนี่ย
เฮ้ย มาเรียกใครว่าลูกตุ่มเสียมารยาทจริงๆเลยเนี่ย ฉันแค่อ้วนนิดเดียวเองนะ
โอ้ รู้แล้วรู้แล้วน้องน่ารักมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องทำเอ่อทำกรงให้น้องแยมก่อนไม่งั้นน้องแยมเนี่ยจะโมโหเอาใช่ไหมลูกเออต้องต้องรีบตัดไม้ทำกรงให้น้องแยมก่อนนะคะโอ้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลยเดี๋ยวเลี้ยงไดโนเสาร์หลายตัวจัดจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะทุกคนโอ้โหถ้าจำชื่อไดโนเสาร์ทุกตัวไม่ได้นี่ต้องแย่แน่ๆเลยเนาะโอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปตัดไม้นะคะตอนนี้เนี่ยต้นรู้สึกว่าต้นได้ยินเสียงแปลกๆไม่รู้ว่าน้องแยมเนี่ยเป็นอะไรเปล่าน้องแยมเป็นอะไรแล้วลูก
ไม่หนูไม่เป็นไรค่ะ
แล้วมันเสียงอะไรกันเนี่ยโอ้ยเสียงไอ้เจ้าตัวนี้อืมนี่ไอ้ไอ้เจ้าตัวนี้นี่เองโอเค โอ้เรียบร้อยรอดโอ้ยตัวนี้ที่มันพ่นพิษใส่เราค่ะทุกคนเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนอ๋อตรงนี้จะมีฐานพวกชาโคด้วยนะคะตรงนี้มีหมาให้เราแล้วด้วยเนาะหนึ่งตัวเนาะแต่เราไม่ได้ดูเนาะเอาน้องแยมมาซะแล้วเสียดายจังโอเคน้องแยมเนี่ยก็จะน่ารักสำหรับเราเสมอเพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเตรียมทำไอ้นี้กันก่อน สิ่งที่เรียกว่ากรงเออเออหรือว่าคอกของน้องแยมนั่นเอง เดี๋ยวเป็นอะไรกันว้ายอุ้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 ยไอ้นี่มันร้ายเอาอีกแล้วมันมึนอีกแล้วมันเอาอีกแล้วกัดมันกระทืบมันอืมนี่แน่อู้มึนมากเลยค่ะตอนนี้ โดนยิงไอ้กระสุนพิษใส่หัวหลายรอบมากเลยค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องเตรียมทำกรงของเจ้าน้องแยมนั่นเองเนาะซึ่งขนาดกรงเนี่ยโต้ขอพูดเลยว่ามันใหญ่มากๆเพราะว่าในเนื่องเนื่องจากน้องเนี่ยตัวใหญ่นั่นเองนะคะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีตัวอื่นร่วมด้วยเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเราทำเผื่อแค่น้องไปก่อนดีกว่านี่กรงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวโต้ต้องทำรายล้อมไว้เยอะๆเอ่อประมาณตรงนี้ เดี๋ยวให้ทางเข้าออกทางเข้าออกเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องไปเลยเนาะแล้วก็ต่อบล็อกเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นี่เองเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมเป็นเอ่อรั้วเอามาทำใส่นะคะเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่โตใส่รั้วแล้วกันมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างนะคะทุกคนแล้วก็มาดูว่าน้องแยมเนี่ยจะมีกรงหน้าตาเป็นยังไงนั่นเองเนาะเพียงแค่เราวางประตูตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้กรงของน้องแยมแล้วนะคะวางเลยหนึ่ง สอง สาม สี่เรียบร้อยค่ะเป็นคอกสัตว์ของน้องแยมเป็นที่เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือจะสงวนไว้ให้น้องแยมตัวเดียวเลยนะยกเว้นเนี่ยน้องแยมจะไปเจอผู้ชายคนไหนถูกใจใช่ไหมลูก
เออใช่เลยถ้าหนูไปเจอผู้ชายคนไหนถูกใจหนูขอเอาผู้ชายมาอยู่ด้วยนะแม่
โอ้โหร้ายมากร้ายเหมือนแม่มันเลยโอเคเดี๋ยวลองพาน้องแยมเข้าเยี่ยมในกรงก่อนนะคะว่าน้องแยมเนี่ยจะชอบหรือเปล่าเนาะชอบไหมลูก
โอ้โห ใหญ่จังเลยทีนี้เนี่ยหนูก็จะได้มีที่อยู่ที่ปลอดภัยใช่ไหมแม่
ใช่แล้วใช่แล้วที่อยู่เนี้ยจะทำให้น้องแยมนะคะปลอดภัยจากสัตว์ร้ายในตอนคืนกันทุกคนโดยเฉพาะไอ้เจ้าแมงมุมตัวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 มาหาเราแน่ๆเดี๋ยวขอจัดการมันก่อน อืม เอ๊ะ อืออือมันคือแมงมุมดึกดำบรรพ์นะคะ ตัวใหญ่มากเลย ไหนๆเราก็ทำกรงให้น้องแยมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลองพาน้องแยมออกไปเที่ยวดูบ้างดีกว่าว่า แถวๆนี้เนี่ยจะมีไดโนเสาร์ชนิดอื่นไหมอ่าตัวนี้เจอชนิดเดียวกับน้องแยมเลยเนาะ ตอนนี้เนี่ยก็คือแบบว่าน้องแยมอ่ะ โอ้โห เดินได้ช้ามากๆนะคะ แต่ตัวน้องใหญ่นั่นเอง สรุปจะช้าหรือจะเร็วดี เพราะว่าน้องก็เดินได้เร็วมากๆนะคะ โอ้โห มีไดโนเสาร์มากมายเลยนะเนี่ย แถวนี้ แถวที่บ้านเราเนี่ยจะมีสัตว์กินเนื้อด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ นอกจากน้องแยมแล้วเนี่ยยังมีเจ้าสามเขาด้วยนั่นเองเนาะ เจ้าสามเขานี่ก็น่าเลี้ยงเหมือนกันนะ แถมจะอยู่กันเป็นฝูงด้วยเนาะ น้องๆดูจะไม่ทำอะไรเราด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์กินเนื้อเหมือนกัน ส่วนเจ้าตัวนั้นเนี่ยโตเริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วแหละว่ามันจะทำอะไรหรือเปล่า เพราะว่า อ่า คุณพี่ คุณพี่จะทำอะไรพวกเราหรือเปล่าคะ พอดีว่าหนูตัวใหญ่ค่ะ หุยทำค่ะทุกคน มันทำ ไม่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  แยมช่วยแม่ก่อนลูก แมมช่วยแม่ด้วย เออ เออ แยมกระทืบมัน แยมกระทืบมัน นั่นแหละแยมลูก เออ ใช้เท้ากระทืบมันลูก ใช้เท้ากระทืบมันลูก นั่นแหละแยม เออ โอ้โห น้องแยมของเราเนี่ยพลังโจมตีเยอะมาก หนูกินเยอะใช่ไหมลูก หนูดูพลังโจมตีเยอะเนี่ย
เออ ใช่แล้วแม่ หนูกินพลัง โอ้ยไม่ใช่ หนูกินข้าวเยอะมากๆเลยแหละ
โอ้โห แบบนี้แอบน่ากลัวนะเนี่ย ถ้าโดนน้องแยมกระทืบเข้าเนี่ย เราต้องตายแง่แก่แน่ๆเลยค่ะ จากที่สังเกตตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีทางลงให้เราเดินลงไปตรงทะเลนะคะ อืม แปลว่าเราอาจจะได้พบกับไดโนเสาร์ที่เป็นสัตว์น้ำก็ได้นะทุกคน เป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ที่พื้นเหมือนเราจะเจอเจ้าไดโนเสาร์ตัวเล็กน่ารักน่ารักทางนั้นด้วยค่ะ ใช่ไหม อ๋อ เนี่ยน้องตัวเล็กมากๆเลย น้องตัวเล็กมากๆเลยนะคะทุกคน โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ แถมในน้ำเนี่ย โตมองว่าน่าจะมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่อยู่ด้วยนะคะน่ะ อื้อหือ น่ากลัวมากๆเลยเนาะ เราลองลงไปเยี่ยมมันไหม Hello baby Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีนะจ๊ะ
สุขีอะไร เดี๋ยวกินซะแม่ง
อู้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 อุ้ย มีปิรันย่าด้วยค่ะทุกคน อื้อหือ ในน้ำเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะคะเนี่ย มีปิรันย่า โอ้โห แถมตีไกลมากๆด้วยค่ะ นี่แกกัดเนื้อน้ำได้เหรอเนี่ย
ใช่แล้ว ฉันเนี่ยกัดเนื้อน้ำได้ดูสิ
โอ้โห ร้ายมากเลยนะคะเนี่ย อืม ตายซะ โอ้โห ร้ายนะคะเนี่ย ร้ายนะคะเนี่ย แบบนี้ร้ายนะคะเนี่ย โอ้โห แต่ไดโนเสาร์ตัวนั้นดูตัวใหญ่มากๆเลยเนาะ แถมตรงนี้เนี่ยเป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักกันจริงๆเลยดูดิด้วย น่ารักจังเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยระบบ เอ่อ ระบบนิเวศสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย นอกจากจะมีไดโนเสาร์แล้ว เหมือนจะมี เอ่อ เจ้าปลาอื่นๆ อย่างเช่นปลากระเบน แล้วก็พวก โอ้ย อันนี้มันปลา angelfish นี่ มาอยู่ตื้นขนาดนี้เหรอ เฮ้ย นั่นมันเนสซี่นี่ป่ะ ใช่ปะ ไอ้เจ้าไดโนเสาร์คอยาวในตำนานนี่นะทุกคน โอ้ย น่ารักมากๆเลยอ่ะ มีอยู่ในทะเลด้วย ตัวหวังว่ามันจะเลี้ยงได้นะคะเนี่ย อ้าว แมงกะพรุน ไม่ใช่แมงกะพรุน ปลากระเบนหนูขึ้นมาทำเลยลูก หนูลงไปสิลูก หนูลงไปนะลูก โอเค โอเค เดี๋ยวช่วยน้องก่อน เออ ลงไปอย่างนั้นแหละดีแล้ว ขึ้นมาก็จะตายเอาซะเปล่าๆนะเจ้าแมงกะพรุน นี่ค่ะเจ้าเนซี่ตรงนี้น่ารักมากๆเลย แถมดูเหมือนจะชอบอยู่กับ กำลังจะพูดเลยว่าชอบอยู่กับคน
ฉันไม่ได้ชอบอยู่กับคนสักหน่อย ใครบอก
ว่าใจร้ายจริงๆ น้องอาจจะชอบปลาคอดก็ได้นะคะ หนูชอบปลาคอดไหมลูก
เฮ้ย ไม่ได้ชอบสักหน่อย ใครบอกเอาปลาคอดให้ฉันกินแล้วฉันจะเชื่อง
ใครจะไปรู้ล่ะ อึ๊บ น้องไม่กินปลาคอดจริงๆด้วยค่ะทุกคน เหมือนจะจับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราหนีจากทะเลดีกว่า โอ้โห ทะเลเนี่ยแลดูโหดร้ายมากๆเลยนะคะ มีแต่ไดโนเสาร์ที่พร้อมจะตีเราได้ทุกเมื่อเลย อุ๊ย น้องจะสู้กันเหรอ สู้กันเหรอ สู้หรือเปล่า ไม่นะคะ แต่น้องเนี่ยเหมือนจะตีเราอย่างเดียวเลยเนาะ งั้นก็ อ่า ในเมื่อคุณพี่ไม่ต้อนรับเราแบบนี้เราก็ไม่อยู่ดีกว่านะคะ ไปไปนะ เจ้าแยมกลับบ้านเราดีกว่า
เออ บ้านเราเนี่ยดีที่สุดแล้วแม่ มีหนูเนี่ยหนูจะช่วยแม่ทุกอย่างเลยนะ
เออ รู้แล้วรู้แล้ว แหมแกนี่เป็นไดโนเสาร์ที่ดีจริงๆเลยนะเจ้าแยมนะ
เออ แน่นอนอยู่แล้วล่ะแม่
เอาจริงๆเจ้าแมงมุมดูจะไม่ทำอะไรเรานะคะ แต่ว่าก็เผลอไปตีมันไม่ได้เนาะ ถ้าเผลอตีมันเนี่ยมันต้องฆ่าเราแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเราเก็บข้าวไปให้น้องแยมดีกว่านะคะ เพราะโต้รู้สึกว่าน้องแยมเนี่ยจะเสียเลือดจากการต่อสู้มาด้วยนั่นเองเนาะ การให้น้องกินข้าวเนี่ยอาจจะช่วยน้องฮิวเลือดได้นั่นเองนะคะ โอเคโอเค เดี๋ยวเราเก็บข้าวให้เรียบร้อยก่อนละกัน นอกจากนี้นะคะ ข้าวเนี่ยยังเป็นแบบอาหารหลักของสัตว์กินพืชหลายๆตัวด้วยนะ แต่ดูท่าทางแล้วเนี่ยน้องแยมเนี่ยจะชอบข้าวที่สุดเลยใช่ไหมเจ้าไก่
เออไก่ชอบกินเมล็ดนะ แต่ไดโนเสาร์ชอบกินข้าวนะ
เออ เป็นประมาณนั้นแหละเนาะเจ้าไก่เนาะ โอเค เออ เดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะทำฟาร์มข้าวเพิ่มนะคะ เพราะว่าดูจากตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่พอนะคะ เพราะว่าน้องแยมเนี่ยดูท่าทางแล้วเนี่ยยี่สิบสี่ก็คือกินหมดนะคะ น้องเนี่ยกินหมดเรียบแน่ๆค่ะ ดูสภาพแล้วนั่นเองเนาะ หวัดดีน้องแยมอยากกินข้าวไหมลูก
เฮ้ยอยากกินข้าวจังเลยเนี่ยเอาให้หนูกินซิ
โอ้โห สั่งไปเจ้านายเลย นี่ เอาไปเยอะๆ แกจะได้หิม เอ้ย แกจะได้อิ่ม แล้วก็แกจะได้ฟื้นฟูหัวใจด้วย โอเคไหม
เออเข้าใจแล้ว โอ้ อิ่มจังเลยละเนี่ย
อื้อหือ ดีแล้วนะเนาะ เป็นไงกันบ้างนะคะทุกคน งั้นโต้ต้องขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนในอนาคตเนี่ยโต้อาจจะมีจับไดโนเสาร์เพิ่มนั่นเองเนาะ สำหรับใครที่อยากช่วยตั้งชื่อไดโนเสาร์เนี่ยก็รอดูโพสต์ในชุมชน YouTube ให้ดีๆนะ เดี๋ยวโต้จะตั้งโผขึ้นมาให้ทุกคนได้เลือกกันนั่นเองเนาะ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โต้ด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยขอลาไปพร้อมน้องแยมละกันเนาะ
เอออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้อลิซด้วยนะ โอ้โห อลิซเนี่ยปลูกข้าวอร่อยที่สุดเลย
อื้อหือ นี่อยู่กับฉันเพราะข้าวจริงๆนะเนี่ยแกเนี่ย <laughs> โอเคไปแล้วค่ะ